อ่ะนอกจาก
อันนี้
ฟังฟัง
ที่เราให้ดูไปแล้วนะครับ Spellcaster Seer เอ่อบอดี้การ์ด
หมาป่า
แล้วก็หมาป่าเนี่ย มันยังมีการ์ดอื่น ๆ อีกมากมายเลยนะครับ เช่นในมือนี้นะ
เนี่ยพี่
เออก็
พี่เนี่ย
คือสุ่มตัวละครขึ้นมาอะไรก็ได้ตั้งขึ้นมาอยากตั้งอะไรก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็อันนี้คือใครนะ
นี่ไงพี่ เต็มเลยเนี่ย
เอ่อผู้ต้องสาป
เคีย Curse
Curse
ผู้เอ่อ Curse ผู้ต้องสาป
แต้มเอาของมานำแต้ม
แล้วก็ Villager ผู้เอ่อชาวบ้าน
ไปแต้ม เอาของมานำ
อันนี้จะไม่ถูกกล่าวถึงเอ่อ
ใช่
mod จะไม่ได้สั่งให้แบบลืมตา รวมทั้งไพ่ของ mod เองก็มีนะฮะ
อีกมากมายกว่ายี่สิบกว่าใบมั้งเนี่ย
เออ
เออบักจำ
นั่นแหละ ตามนั้นแหละเจ็ดสิบห้าคนน่ะ
เออบักจำ แต่บ่แม่นเขาเจ้าก็ต้องเอานี่
คิดสลากไอ้
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสและเด็กๆนะฮะในรายการ <laughs> เหนือการรีวิวทางช่องเหนือการรีวิวและร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้น้องแตมจะมานำเสนอของเล่นนะครับ ที่ที่แบบว่าเออประเทืองปัญญาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะไม่ได้แบบว่าไม่ได้เออไม่ได้ไร้สาระอะไรเงี้ยนะหรือเปล่า <laughs> อ่ะนำเสนอครับมันคืออะไร เอาหยิบขึ้นมาเลย
เออมันคือ werewolf นะครับ
อืม
เราจะมีเราจะมีหลายบทบาท
อืม
บทบาทตัวร้ายก็จะเป็นแบบหมาป่า ซึ่งหมาป่าจะโดน
อืม
mod เรียก
อืม
mod ก็จะเป็นคนคุมเกม
อืม
mod ถ้า mod เรียกหมาป่าขึ้นมา หมาป่าต้องชี้ว่าจะฆ่าใครในคืนนั้น
อืม
นี่ก็จะเป็น seer
อืม
seer ก็ก็จะเป็นหมอดู
อืม
หมอไอ้ mod ก็จะเรียก seer ขึ้นมา
mod คือคนที่คุมทุกอย่างใช่ไหม
mod คล้ายๆ คล้ายๆ GM อ่ะ
อ่าอ่าคนที่ไม่ได้เล่นด้วยใช่ป่ะอ่าอ่า
ใช่ mod ก็จะเรียก seer ขึ้นมา seer ก็จะมีสิทธิ์ที่จะชี้ว่าคนนั้นเป็นหมาป่าหรือไม่
อืม
ถ้าไม่ mod จะชูนิ้วโป้งลงแต่ถ้าใช่
อืมอืม
mod จะชูนิ้วโป้งขึ้น
อืม
แล้วต่อไปก็เป็น spellcaster หรือนักใบ้
อืม
ในในในคืนที่นักใบ้ทำงาน นักใบ้ นักใบ้จะทำการชี้คนใดคนหนึ่ง และเช้ามา mod จะเป็นคนบอกว่า คนนั้นจะโดนใบ้และไม่สามารถพูดได้ในวันนั้น
อืม
นี่เป็นบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดจะสามารถปกป้องคนได้ ถ้าบอดี้การ์ดปกป้องคนเดียวกันที่หมาป่าฆ่า คนนั้นจะไม่ตาย
อืม
ส่วนนี้เป็นเอ่อชาวบ้านตาดำๆซึ่งไม่ทำทำอะไรไม่ได้เลย
อืมอ่าก็แสดงว่าในแต่ละรอบเนี่ย
ดำ
จะเล่นจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อยห้าคนหกคนรวม
ใช่
mod
ใช่
อืม mod เนี่ยน่าจะย่อมาจาก moderator อะไรประมาณนี้นะ
ใช่
แล้วก็เล่นได้สูงสุดถึงเจ็ดสิบห้าคนนะครับ ตามนี้
โอ้
ใช่ เพราะว่ามันมีมันจะมีซ้ำๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่าแต่ว่าหลักๆก็คือมีห้าบทบาทนี้
ใช่
รวม mod เป็นหกอืม โอเค อ่ะ เริ่ม
โอเค พี่เนทจะเล่นด้วยไหม
อะไร
ขอใส่หมวกได้ไหมไม่อยากโชว์หน้า
ไม่อยากโชว์นะ
มันหนักมากนะ
มันถ่ายไปแล้วนะ
เออเออใส่เลย
บ่หยังอย่างน้อยก็บ่บ่ค่อยเห็น
อืม
หากับเขา
มาหมอจะทำการสลับให้
ไม่
อืม
พี่เนทเชิญเลย
รับตา
นั่งเลย
อ๋อไม่
เล่นเลย
มันมันไอ้นี่ พี่พี่ยืนได้ปะ
อ๋อ ได้ได้
เออ เราระวังอย่าให้พี่เห็นไพ่แล้วกัน
โอเค
เออ
นี่บทบาทของพี่ เนี่ย เนี่ย
ไม่พี่ยังเล่นไม่ได้ เพราะพี่ต้องถ่ายกล้องแล้วตอนหลับตาพี่ทำไง
เออ
ถ้าพี่ต้องหลับตาอะไรเงี้ยยังยังพี่ยังเล่นไม่ได้
เออให้แต้มก็ได้ให้แต้ม
พี่เป็นหมอดไม่เป็นไง
เออพี่ก็เป็นหมอด พี่ก็สั่งเลย ให้ใครลืมตา
ว่าให้แต้ม ไม่พี่ ให้แต้มใส่หมวกนี่ก็ได้ แบบเอาใส่เอาเอานั้นใส่เอากล้องใส่ตรงนี้เนี่ย แล้วให้แต้มใส่
อืม
แล้วก็แจกการ์ดคนละใบอะ
ไม่ไม่เป็นไรมันก็เล่นได้เนี่ยห้าคนเนี่ย อ๋อ แต่มันไม่มีหมอด
มองก็ไม่
ใช่พี่ก็
แต่เมื่อกี้
ได้ใส่
เป็นหมอด
ก็เล่นได้ไง
ไม่แต่เมื่อกี้มันแค่แบบมันไม่ใช่แบบ
มาใครแบ่งกันเหรอ
basic มันจะเป็นแบบจบเกมง่ายเลยแบบฆ่าปุ๊บก็จบเลย
ไม่พี่
อ๋อ
ผมจะหมายว่า ให้แต้มเป็นบอทเอ้ยเป็นอันนี้
อะอะ เดี๋ยวตั้งกล้องเอาก็ได้อะ
อ๋อ
ยินไข่ตก
ไม่ได้เอาขาตั้งมาด้วย
พี่เป็นหมอดก็ได้นี่
มันไม่ได้อัดเลย <laughs> ที่ผ่านมาตลอดเวลาเออ
เหรอเอาลืมกดเหรอ เอา
เฉพาะรอบนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ ไม่เป็นไร
หลับตาครับ เอิมเซียลืมตาครับ เซีย
เสียตัวถือลูกแก้วแม่นบ่
เออ ส่องใครครับ บริการลืมตาครับ ปกป้องใคร ลืมตาทุกคน วันนี้ไม่มีคนตาย
โบดได้ปะ
อ้าว ปรึกษากันได้ ที่จริงแล้วเสียมันรู้แล้วนะ
อะไรนะ
เสียมันรู้แล้วว่าใครเป็นแต่มันไม่บอก
ก็โหวตมันเลย
ยกมือขึ้น จะโหวตใครหรือจะโหวตข้ามโหวต
โหวต
เออ
เปิดการ์ดครับ
ให้เปิดแบบนี้แปลว่าถูกเหรอ่ะ
ก็เปิดก็เปิดว่าก็เปิดว่าคนคนตายคนตายเป็นอะไร
เปิดที่ล่ะทาสีมันดิ
เปิดตี้บักแรง
เอาบักเฟรมนะ กูขาว
บอกมันตาม
ก็ตัวเองถูกโหวต
บักเฟขามึงก็ต้องเปิด
เสียมันรู้นะที่จริงน่ะ
เออใครเป็นเซียนี่เหรอ
ครับ
อ๋อ
จังแบบมันลืมตาได้เว้ย
ทำไมถึงรู้อ่ะ
ก็ชี้ก็
ก็
นะครับ
มันสี่
ชี้ไง
ชี้บอก
สมมุตินี่มันสี่ว่าไผเป็นคันสี่บ่ถึกนี่ก็เฮ็ดจังสี่คันสี่ถึกก็เฮ็ดจังสี่
นี่จะคว่ำหัวลง
อ๋อ อืมอืมอืมแล้วแล้วมันก็โหวตไงเมื่อกี้
ใช่ มันไม่บอกเพื่อน
เออก็ทำ อ้าวแล้วบอกได้ตอนไหนอ่ะ
บอกได้เลย
เหรอ
เออ
เอ้าเราต้องบอกได้นำบ่
อ๋อ
เออ
<laughs> มันไม่รู้เห็นไหมว่ามันบอกได้
ก็ตั้งปรึกษากัน
เออเอออ่ะอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่ง
อ้ายขอหมวกซะแรง
เพื่อความแบบ
บ่แม่นบ่เออกล่องกล่องเป็นหยังวะสาบาน
ชัดเจน
เออก็เป็นเจ้าแบบ นี่นะครับ หาซื้อได้ตามร้านธรรมสินทาน
อืม ราคาเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้ารอนานมากดูร้านดีๆนะ
สามบาท
วันอาทิตย์
โอเค
พี่เบ้
ฮะ
ให้จำถึงเหมือนเดิม แต่ว่าพี่ต้องอัดให้มันด้วย
มันอะชอบ มันชอบโยกอะ
ไม่งั้นพี่ก็ถ่ายแล้วพี่ก็ถือมือเดียวเลย
เสาเว้ย
อ้าว
ได้แบบแบบเสาเลย
อืม
ทุกคนหลับตาครับ หมาป่าลืมตา หลับตาครับ เอ่อ spellcaster ลืมตา หลับตาครับ เอ่อบอดี้การ์ดลืมตา หลับตาครับ Seer ลืมตาครับ หลับตาครับ หมาป่าลืมตา
เออ
หมาป่าจะฆ่าใคร หมาป่าจะฆ่าใคร ชี้ หลับตาครับ spellcaster ลืมตา
ก็ได้วะ
จะใบ้ใคร
อืม
อืม นี่
อ่า
ยอก
หลับตาครับ บอดี้การ์ดลืมตา จะปกป้องใครครับ เอ่อ Seer ลืมตา ส่องใครครับ
สอง
ได้คนเดียวนะ หลับตาครับ อ่า วันนี้ตื่นขึ้นมา มีคนตาย
เฮ้ย
โต้โดนใบ้แล้วโต้ก็โดนฆ่าตาย ใช่ โต้โดนฆ่าตาย
เขาสามารถบอกเลยบอก
เอ้ยไม่ใช่ ลืมลืมเฟรมโดนใบ้
แต้ม คือคือตอนนี้
โต้โดนฆ่าตาย
คือตอนนี้นี่บอกได้ได้บอกว่าใครเป็น
ได้
แล้วเราจะเชื่อมันได้ยังไง
เอ้า
เอาก็ก็ผมควรบอกปะหรือว่า
แล้วแต่เลย แล้วแต่เธอจะบอกเลย
มันมันก็คล้ายๆกับเกมอมองนะทุก
ก็นี่ไง
แล้ว
คน
ใช่
ถ้ากูตายแล้วกูก็เปิดเลยเป็นบ่
นี่ไง
เออ
เอาทำไมให้พี่ดูทำไมเล่า
ชาวบ้าน
อ๋ออ่ะรอบที่ผ่านมาไม่เห็นมีคนนี้เลย
มี
มี
เหรอเออนี้เรียกว่าอะไร
แต่เขาไม่ได้เรียก
ชาวบ้าน
ชาวบ้านไม่ได้เรียก
อ๋อเหรอ อืม อ๋อ นี่เหรอเป็นเหรอ
ไม่ เฮ้ยซี่ซี่เมีย กูได้อยากสีบอเด้
เอาโหวตตาม
โบดโบดโบด สีบอเด้
ยกมือขึ้น
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าสุกสั่งให้ใบ้คือห้ามห้ามโหวตด้วยใช่ปะ
ถ้าห้ามพูด
ห้ามพูดห้ามโหวต
ห้ามพูดอย่างเดียว
แต่โหวตได้
ใช่
อ๋อ เอาโหวตมือครับ
ยกมือขึ้นก่อน ยกมือขึ้นเตรียมโหวต
แม่มันก็โตเราเว้ย
กลัวเลยวะ
ชี้โหวตเลย
ไอ้เล่า
เรื่อง
เสียใจเว้ย
กดใคร เองอ่ะ
โอ้โหจะคล้องก็ได้
เออ เปิดการ์ด
เฮ้ยยี่หลีผมก็มาป้า
ครับมัน ครับมันเปิดการ์ดอ่ะ
นั่นคือจังกระบอกอัด
ก็บ่ฮู้ไงบอกว่าบอกจั่งใดก็ได้มันอธิบายบ่บ่เข้าใจ
เราเราไม่เราไม่ต้องเปิดการ์ดบอกแค่คนนี้เป็น
ต่อดีค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไป
อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะ อย่างที่บอกแหละทุกคนมันเคยมีเกมแบบอย่างนี้มาแล้วนะ เออ จริง ๆ ครูเคยพาเล่นใช่ป่ะเออครูก็อาจจะเอามาจากเกมนี้ แต่ครูก็ไม่ไม่ได้ อาจจะไม่ทราบที่มาที่ไปของมันจริง ๆ อะไรเงี้ยเออถ้ามีอย่างนี้มันก็คือแบบปฏิเสธไม่ได้โกงไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ แล้วก็ตอนนั้นที่เราเล่นน่ะ โต้ใช่ไหมที่เป็นมอสใช่ป่ะเออเออเออโอเคประมาณนั้น
มาเดี๋ยวกูเป็นมอนให้เกมอ่ะ
โอเค
อ่ะ ก็ลองไปหาซื้อมาเล่นแล้วกัน เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ
ไลค์ ใส่กดแชร์กด subscribe
ใช่กดแชร์แค่ subscribe บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ปิดไหมบ่ต้องไปหยังหรอก
เฮ้ยเล่นอันนั้นไหมแบบ